ครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอนะครับ เอ่อ แนะนำวิธีการเปลี่ยนตัวสายพานนะครับ ของเครื่องซีลที่เป็นลักษณะของเครื่องซีลสายพานแนวตั้งนะครับ ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราทำการถอดตัว cover ออกนะครับ ก็คือแผ่นตัว cover ตัวนี้นะครับ ทำการไขน็อตออกนะครับ สองตัวคือฝั่งขวามือนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายมือตัวนี้นะครับ สองตัวครับ เราทำการไขออกกันนะครับ ครับ เมื่อทำการไขออกแล้วนะครับ ภายในนะครับก็จะพบนะครับตัวสายพานตัวนี้นะครับ ที่อยู่ใกล้ตัวเราก็คือสายพานตีนตะขาบนะครับ จะมีลักษณะเป็นพลาสติกตัวนี้นะครับ กับอีกสายพานหนึ่งก็คือที่เป็นสายพานสีน้ำตาลนะครับ ก็คือสายพานเทฟลอนนะครับ ครับขั้นตอนแรกนะครับ วิธีการในการถอดเราจะต้องทำการถอดตัวสายพานตีนตะขาบออกก่อนนะครับ โดยสายพานตีนตะขาบเองเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดสองตัวนะครับ ก็คือตัวที่อยู่ใกล้ตัวเรากับตัวที่อยู่ไกลตัวเราครับจะมีด้วยกันทั้งหมดสองตัวครับ สายพานเทฟลอนเองก็เหมือนกันนะครับ ครับ วิธีการที่เราจะเปลี่ยนสายพานเทฟลอนนะครับ ก็คืออันดับแรกนะครับ เราต้องเปิดเครื่องก่อนนะครับ ครับทำเครื่องให้ช้าที่สุดครับ ครับ หลังจากนั้นนะครับ เราทำการนะครับ ดึงดึงลงมานะครับ ครับ นี่นะครับ ครับ ตัวสายพานตีนตะขาบก็จะหลุดออกมานะครับ ครับทำการถอดตัวสายพานตีนตะขาบนะครับ ด้านไกลตัวเราต่อนะครับ ครับ เราก็ครับดึงเข้ามาเลยนะครับ นี่ครับ ก็จะหลุดออกมาได้นะครับ เมื่อเราทำการถอดตัวสายพานตีนตะขาบออกแล้วนะครับ ให้ทำการปิดเครื่องครับ ครับ หลังจากนั้นเราจะทำการถอดตัวสายพานเทฟลอนนะครับ ครับสำหรับสายพานเทฟลอนนะครับ วิธีการในการเปลี่ยนนะครับ เราจะต้องทำให้ช่องว่างนะครับของตัวชุดตัว cooling นะครับ ให้ห่างกันก่อนนะครับ แล้วก็ตัวฮีเตอร์เองก็เหมือนกันนะครับ โดยทำการไขทั้งหมด สาม ตัวนะครับ จะมีตัวที่ หนึ่ง ตัวที่สองนะครับ แล้วก็ตัวที่สามนะครับ ไขตามเข็มนาฬิกานะครับนาฬิกานะครับ เราจะเห็นได้ว่าช่องว่างนะครับ มันจะอ้าขึ้นนะครับ ครับ ตัวนี้เหมือนกันนะครับ สาเหตุที่ต้องทำให้มีพื้นที่เกิดช่องว่างมากขึ้นนะครับ เพื่อให้การถอดตัวสายพานนะมันง่ายขึ้นนะครับ ครับหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ หลังจากนั้นครับ ให้เรากดตัวบริเวณตัวนี้นะครับ บานสวิงตัวนี้นะครับ จะมีเป็นร่องที่เป็นตัวสปริงอยู่นะครับ เราก็ทำการกดเข้าไปเลยครับ เมื่อเราทำการกดแล้วนะครับ ระยะมันก็จะ สั้นลงนะครับ ครับ เราก็จะถอดตัวสายพานออกมาได้แล้วนะครับ ครับ ด้านบนกับด้านล่างนี่ทำลักษณะเดียวกันนะครับ วิธีการใส่สายพานเทฟลอนนะครับอันดับแรกครับให้เราใส่ ครับ ตัวด้านด้านฝั่งซ้ายมือก่อนนะครับ จากนั้นกดด้านข้างครับ ไปครับ แล้วทำการใส่ครับ ตรงด้านขวามือตรงนี้จะเป็นสปริงอยู่แล้วนะครับ ครับ พอใส่เข้าไปจัด จัดตัวสายพานให้เรียบร้อยนะครับ เราจะเห็นได้ว่าตอนที่เราใส่สายพานเข้าไปครั้งแรกนะครับ สายพานเนี่ยจะยังไม่เรียบร้อยนะครับ อันนี้เราไม่เป็นไรนะครับ ครับ ให้เราทำการเปิดเครื่องเลยนะครับ ที่สปีดช้าๆนะครับ ครับ สายพานก็จะเริ่มกลับเข้าไปนะครับ ครับ สายพานตรงนี้จะออกมานะครับ เราปิดเครื่องครับ ทำการกดนะครับ ด้านขวามือนะครับ แล้วก็ปรับระยะของฝั่งซ้ายมือนะครับ นี่ครับ ทำการกดนะครับ แล้วก็ปรับระยะเอานะครับ ทั้งด้านบนกับด้านล่างทำเหมือนกันนะครับ เมื่อปรับระยะเข้าไปแล้วนะครับ ก็ทำการเปิดเครื่องครับ นะครับ สายพานก็จะกลับเข้าที่เดิมนะครับ ครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ปรับสายพานให้มันช้าๆนะครับ ครับ แล้วก็ใส่สายพานตัวสายพาน ตีนตะขาบนะครับ ตัวนี้นะครับ วิธีการใส่ให้ใส่จากตัวด้านหลังก่อนนะครับ ใส่ฝั่งซ้ายมือก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ใส่ฝั่งขวามือครับ แล้วก็กดไปครับ อันนี้ก็จะเข้าล็อกนะครับ ครับ ให้ใส่เส้นด้านในก่อนนะครับ แล้วก็ใส่เส้นด้านนอกนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ทำใส่ด้านด้านนอกก่อนนะครับ ครับ ด้านนอกนะครับ แล้วก็ กดตามเข้าไปนะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นทำการปิดเครื่องครับ ครับ คลาย บริเวณจุดที่เรา ทำให้ห่างนะครับ คลายกลับเข้าที่เดิมนะครับ โดยหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนให้ฟรีเลยนะครับ ครับ ลูกตรงกลางที่เป็นลูกรีดนะครับ ให้ให้ลูกรีดเนี่ยสัมผัส กับตัวสายพานเทฟลอนพอนะครับ แล้วก็ตัวฮีเตอร์เองก็เหมือนกันนะครับ หมุนได้ฟรีเลยครับ ครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นวิธีการในการเปลี่ยนตัวสายพานเทฟลอนนะครับ